สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนิโรบลใจกล้านะคะ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขาวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ
การแต่งกายให้เรียบร้อย ควรเป็นทรงเอที่คลุมหัวเข่า ติดเน็ต ทำผมให้เรียบร้อย ใส่รองเท้าคัทชูที่เหมาะสม การไหว้พ่อแม่โดยประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง หัวแม่มือจรดปลายจมูก การไหว้บุคคลทั่วไป โดยประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง หัวแม่มือจรดปลายคาง การไหว้พระโดยประนมมือแล้วยกพร้อมกับค้อมศีรษะ
การยืน
ให้หัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้ว
ตัวตรงหันหน้ามาข้างหน้า ปลายเท้ามาข้างหน้าทั้งสองข้าง ชิดกัน มือทั้งสองข้างประสานกันอยู่ระหว่างหัวเข็มขัด ตัวตรงอย่างมีสง่า ไม่ยกไหล่และไม่ห่อไหล่ ท่าสิบโมงเช้า เท้าขวาหันตรงไปทางเข็มนาฬิกาเลขสิบสอง เท้าซ้ายหันไปทางเข็มนาฬิกาเลขสิบ จึงเรียกว่าท่าสิบโมงเช้า มืออยู่ระหว่างหัวเข็มขัด หน้าหันมาเล็กน้อย ไม่ห่อไหล่และไม่ยก ท่าบ่ายสองโมง เท้าซ้ายชี้ไปทางเลขสิบสองนาฬิกา และเท้าขวาเอียงไปทางเลขสองของเข็มนาฬิกา จึงเรียกว่าท่าบ่ายสองนาฬิกา ยืนตัวตรงอย่างมีสง่า มือประสานกันระหว่างหัวเข็มขัด ไม่ห่อไหล่และ
การนั่งเก้าอี้ ก่อนนั่งใช้มือจับชายกระโปรงจากด้านหลังเพื่อนั่งให้เรียบร้อย เข่าและปลายเท้าชิดกัน นั่งเก้าอี้ ตัวตรง หลังไม่พิงเก้าอี้ มือทั้งสองข้างประสานกันวางไว้บนหน้าขา การเดินผ่านผู้ใหญ่ เมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ ใช้มือประสานกันบนหัวเข็มขัด ก้มตัวเล็กน้อย
เดินตามหลังผู้ใหญ่ ฝั่งไหล่ซ้ายของหลังผู้ใหญ่ ประมาณ สี่สิบห้า องศา ก๊อกก๊อกก๊อก นะคะมีเอกสารจากฝ่ายบัญชีให้เซ็นค่ะ ขอบคุณค่ะ
วิเคราะห์มวล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาติดต่ออะไรคะ
มาติดต่อเรื่องรายงานการฝึกงานค่ะ
มีเอกสารไหมคะ
มีค่ะ
เดี๋ยวเชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนุชลบลใจกล้านะคะ นักศึกษาสาขาวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ
อืม ฝึกช่วงเดือนพฤศจิใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปติดต่อพี่แมวฝั่งนู้นเลยนะคะนี่ค่ะเอกสาร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ บริษัทเรืองแสงไทยพูดค่ะ
สายคะ
หนูนักศึกษาฝึกงานค่ะ ชื่อนางสาวนิโรบลใจกล้าค่ะ ไม่ทราบว่าจะเรียนสายใครคะ
ขออนุญาตเรียนสายท่านประธานค่ะ
มาถือสายรอสักครู่นะคะ
การเสิร์ฟเครื่องดื่มให้เจ้านายหรือกาแฟ ควรวางกาแฟไว้ห่างจากขอบโต๊ะประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร การเสิร์ฟเครื่องดื่มในห้องประชุม จุดที่วางแก้วน้ำห่างจากขอบโต๊ะประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร และเป็นด้านขวามือของผู้นั่ง ช่องว่างระหว่างแก้วแต่ละจุดห่างประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร พอเหมาะสำหรับผู้นั่งแต่ละคน วิธีการเสิร์ฟน้ำ เครื่องดื่มเสิร์ฟทางขวามือของแขก และคอยเติมน้ำเสมอมิให้พร่อง ขณะเสิร์ฟควรให้แขกรู้ตัวก่อน การไปรับประทานอาหารข้างนอกกับหัวหน้าหรือรุ่นพี่ในสำนักงาน เราควรให้รุ่นพี่นั่งก่อนให้หมด ถ้าเหลือโต๊ะว่างเราก็ควรไปนั่ง มีน้ำเราก็คอยเสิร์ฟน้ำให้กับรุ่นพี่ คนที่มีตำแหน่งสูงกว่าหรือคนที่อยู่ใกล้กว่าก็ได้ เราไม่ควรทานอาหารก่อน ต้องให้หัวหน้าหรือรุ่นพี่ทานก่อน เราจึงค่อยทานทีหลัง ขณะที่เราทานอาหาร ถ้าหัวหน้าหรือรุ่นพี่คุยกัน เราไม่ควรพูดแทรก เพราะมันจะเป็นการไม่มีมารยาทในการรับประทานอาหารได้